ดารารุ่นพี่โพสต์แบบนี้ หลังไม่ได้ร่วมงานแต่งหมาก-คิม ถือเป็นงานเฉลิมฉลองมงคลสมรสที่แฟนๆต่างรอคอยมานานสำหรับคู่รักคนบันเทิงอย่างหมากปริญและ คิมเบอร์ลี่หลังจากที่ทั้งคู่ได้จับมือกันเข้าประตูวิวาหวานณเลคโคโมประเทศอิตาลี ที่มีเหล่าเพื่อนสนิทและสมาชิกในครอบครัวที่ได้บินไปร่วมเป็นสักขีพยานรัก ล่าสุดเมื่อวันที่ 12 พฤศจิกายน 2566 เป็นฤกษ์งามยามดีที่หมากคิม ได้จัดงานฉลองวิวาห์ที่ประเทศไทยอีกครั้งณห้องเวิลด์บอลรูมโรงแรมเซ็นทาราแกรนด์แอท เซ็นทรัลเวิลด์โดยมีเพื่อนๆในวงการบันเทิงเดินทางมาแสดงความยินดีกันอย่างมากมาย อีกทั้งหมากคิมยังเปิดให้แฟนคลับได้ร่วมยินดีในงานแต่งของเจ้าตัวในครั้งนี้อีกด้วย ล่าสุดพี่สาวคนสนิทในวงการอย่างกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์ที่ตอนนี้เธอนั้นอยู่ประเทศเกาหลี ก็ได้ออกมาตอบแล้วหลังไม่มีภาพร่วมเฟรมในงานแต่งหมาก-คิมซึ่งเธอได้ออกมาโพสต์ระบุข้อความ ลงบนอินสตาแกรมส่วนตัวเอาไว้ว่า so happy for you guys my bro and my sis at Mark Prin at Kimmy Kimberly วันนี้เห็นน้องสาวน้องชายสร้างครอบครัวที่น่ารักด้วยกัน ดีใจมากมีความสุขมาก ถึงพี่ไม่ได้ไปแต่ของขวัญจะตามไปนะคะ รักน้องเห็นกันมานานมาก ขอให้รักยืนยาวอยู่เคียงข้างกันนะ และหัวเราะเสียงดังแบบนี้ด้วยกันตลอดไปนะ CR ทิกแอดมาร์คพรินต้องเลื่อนดู2รูปสุดท้าย 5,555 นานมากจริงๆ